How do you feel?
Nong Gip feel fine. I love to be here. Love to see a lot of friends.
อลิสาค่ะ ครูผู้ดูแลเด็กเกรด9ถึง10น้องกิฟน่าจะประมาณช่วงนี้เนาะดูจากป้าย เอ๊ะเราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่าคะ
คงไม่เคยเจอหรอกครับ เพราะว่าเราเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก จริงๆ แค่อยากมาดูพวกบรรยากาศอะไรแบบนี้ครับ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเรียนดีหรือเปล่า เพราะว่าใจผมอยากจะให้น้องเขาไปต่อที่ต่างประเทศสัก เกรด 12 นะครับ ซึ่งต่างจากคุณแม่คุณแม่เขาอยากให้ไปเลยครับ <laughs> อีกอย่างผมยังอยากให้เขาอยู่ที่จันทบุรีต่ออีกสักพักนะครับ อยากให้ซึมซับวัฒนธรรมไทยทางฝั่งตะวันออกด้วย ก่อนจะไปใช้ชีวิตที่ต่างแดนนะครับ น่าจะดี
ดีจังเลยค่ะ
ครับ
งั้นเชิญตามอัธยาศัยนะคะ เดี๋ยววันสอบเราคงได้เจอกันอีก ยังไงครูก็คงได้ดูแลเนาะน้องกิฟต์ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ